สวัสดีตอนแรกครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นช่วงแรกเลยพี่น้องเด้อ นะครับคนบ้านนากะ ออกมา ปลูกผักพี่น้องครับปลูกต้นไม้ ตัดหญ้า เลาะน้ำหน้าคือเก่าพี่น้องครับ แล้วก็มาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังไงเนาะ ให้ใช้ประโยชน์จากที่นาได้สูงสุดพี่น้องครับ โอ้โซ่ผมก็ตัดหญ้ากันครับ ก็มื้อเช้าจัดไปแล้วครับ คันแท้หน้าหนึ่ง นะครับ <coughs> แต่ว่าหินหลายแท้พี่น้องโอ้บินหมดเนี่ยสังเกตบ่ นี่ ใบมีดบินเลยครับพี่น้องเราต้องได้ เนี่ยเบี้ยวแล้วงอง เราต้องได้เอาออกมาจัดใหม่พี่น้องครับนี่เบี้ยวเลยนี่ ก็สังเกตแล้วว่าพอมื้อเช้าที่ คนว่านาปรับใบเนาะมันรู้สึกกะสั่นบ่แรงปานใดเด้พี่น้องพอแต่มันเบี้ยวอีกมันก็สั่นอีก แสดงว่าใบมีผลมากครับอาจจะได้เตรียมใบสำรองไว้แล้วล่ะเพราะว่า ส่วนหนึ่งน่ะที่เกิดจากใบมันนี่แหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแล้วก็ ปรับแต่งนิดหน่อยครับพี่น้องครับ เฉพาะแต่งใบมีด ค่ำเลยเด้พี่น้อง บอกเลยว่ามือหนึ่งแป๊บเดียวอีหลีครับ แต่งใบมีดเสร็จนี่ก็สิแปะมืดแล้วไหม แสดงว่าแต่ละมือนี่ เร็วมากพี่น้องเนาะเพราะนั้น แทบสิเฮ็ดหยังบ่ได้หลายเลยแหละพี่น้องครับบอกไว้เลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องฟ้าวเฮ็ดคิดหยังได้ฟ้าวเฮ็ดเลยพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะต้นไม้คนบ้านนาก็ บ่ได้ซีเรียสพี่น้องครับปลูกแล้วเฮ็ดบ่ถูกเราก็เปลี่ยนใหม่ครับเอาแบบใหม่หม้องใหม่ นะเพราะว่ามันเป็น ปีแรกของคนบ้านนาครับ เฮ็ดเพื่อที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็ ต่อยอดกันแต่ละรอบ นะพี่น้อง แต่ละรอบ พี่น้องครับ นี่ต้องมาแต่งใบจักหน่อยเพราะว่าใบเบี้ยวแห้งนะครับ เบี้ยวล่องๆ นี่น้องครับ สังเกตเอานี่เห็นบ่ครับ ใบมันที่เป็นเจิดเลยเด้นี่ เพราะเมื่อเช้านี่หินหลายครับตอไม้ก็หลายครับ แล้วก็ต้นไม้ก็มีแต่ต้นแข็งๆครับ เจิดไปใส่เนาะ อยากแต่งนิดหน่อยครับ มันพอแต่งได้อยู่ครับ แต่งเสร็จก็ไปฝนหินอยู่หน้าครับ เจิดนิดนึง โอเค เอาพอได้ก็พอ ตรงนี้เบี้ยวแห้ง เบี้ยว ใครก็บ่แต่งอยู่ดอกพี่น้องครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะไปฝนพี่น้องครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปฝนใบมีดแป๊บหนึ่ง เติมน้ำมันตัวพี่น้องครับ เกือบลืมตัวละ เกือบลืมว่าต้องเติมน้ำมัน มา มา ไฮ่นา ไฮ่นาไฮ่เดียว หมดน้ำมันแปะ ไฮ่นาไฮ่เดียวหมดน้ำมันแปะอันนี้พี่น้องครับ นี่ หมดน้ำมันแปะอันนี้เลย โอ้ เสียงคนมาเก็บเห็ดนี่ มอไซค์ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ ไป มื้อนี้สาระสำคัญคือมาตัดหญ้าก่อน เดี๋ยวเรื่องต้นไม้จั่งมาว่ากันอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวจั่งปลูก 5 โมงแล้วพี่น้องครับ แป๊บเดียวครับ 5 โมงแลง ค่ำนี้ก็สิเก็บตรงนี้แหละครับ เก็บไฮ่นาไฮ่นี่ครับ ให้แล้ว โอ้ อันนี้เป็นตอใหญ่ เอาขึ้นมาโชว์ก่อน เดี๋ยวสิสะดุดมัน เดี๋ยวอันใบมีดก็สิพังอีกพี่น้องครับ ก็เก็บไฮ่นี่ให้เสร็จครับพี่น้องครับ เสร็จไฮ่นี่ก็โอเคแหละนะครับ เก็บทีละสเต็ปเนาะ ประมาณสักสามช็อตเลยพี่น้องครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันครับ เอาพี่น้องครับ โอ้ ค่ำแล้วพี่น้องครับ กะได้เวลาเข้าบ้านแล้วพี่น้องครับ น่าสิ 5 โมงกว่าแล้วเนาะ 6 โมงก็ว่าได้พี่น้อง มื้อนี้ภารกิจเดียวครับ ตัดหญ้า เดี๋ยวขนต้นไม้ลงแล้ว มื้ออื่นจั่งมาว่ากันใหม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ